ก็ สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกก็เป็นคลิปที่2กันครับวันนี้เราก็จะมาเน้น ที่จะลุ้นกันนะครับ ก็อันนี้คือครบบนนะครับที่แกะมาใหม่นะครับ10568นะครับ1กับ0นี้เน้น หน่วยกับร้อยนะครับ1กับ0นี้เน้นหน่วยกับร้อยนะครับแต่ว่า568เน้น10หน่วย ส่วน9เนี่ยเน้นร้อยกับ10นะครับ อันนี้ก็คือสูตร เน้น ข้างล่างนะครับก็คือนี้ได้4กับ6นะครับสูตรที่1นะ สูตรที่2ได้6กับ0นะครับ ได้6กับ0นะพอมาจับก็จะได้ประมาณนี้ครับ4 6 4 8 4 0 6 6 6 8แต่ผมจะให้สีดำนี่นะครับออกยากนะครับท่านก็เหลือแค่4ตัวนะครับ แต่เวลาไปลุ้นให้กลับด้วยนะครับ ให้4อยู่ท้ายนะครับ6เหมือนกันนะครับ ยกเว้น6 6นะเวลาไปซื้อให้เป็นตัวกลับนะครับ นะอันนี้ก็คือหลักร้อยงวดที่แล้วนะครับที่เราได้นะผมพลาดไปที่ผมไม่เอา2มานะ นี่ครับแต่ถ้าเอา0มากับ72 27เราก็ได้โต๊ดนะงวดที่แล้วเห็นไหมครับเนี่ย นี่สูตร ที่ทำขึ้นมาใหม่ที่ส่งมาให้สมาชิก10กว่าท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับงวดนี้ ผมได้25นะครับ2509นะครับอันนี้หลักร้อยนะ อันนี้ผมที่จริงมันได้4ไม่ได้4กับ6หรอกแต่ว่าผมอ่านว่า4กับ6มันคงจะติดดับผมก็เลยเพิ่มมาก็คือเน้นไปที่2509หลักร้อยนะครับ ส่วนหลัก10ตามสูตรที่ได้งวดที่แล้วเราได้7135อันนี้ก็ที่จริง713แหละนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะเป็น0กับ2มากกว่าก็2 7 7ได้เป็นตัวรองแต่ว่าอยู่ใน สูตร4ตัวหลักมันก็มีหลัก7หลัก0หลัก2นะครับ งวดนี้นะครับได้5891อันนี้คือหลัก10นะตามสูตรนี้นะครับงวดแล้ว งวดก่อนนั้นก็ได้2ได้2กับ4ก็ออก2 2แต่ว่าหลักหน่วยพลาดไปผมไม่ได้เพิ่มหลักหน่วยไปงวดที่แล้วหลักหน่วยหลักด้านมานะครับไอตัวเพิ่มไม่มานะครับถ้างั้น หลัก10ตรงนี้นะครับ ส่วนหน่วยบนนี่ งวดแล้วได้5601ก็มา0นะครับ วันนี้ก็ได้ตัวเดิมนะครับ5601นะก็นี่ก็คือหลักหน่วยตามสูตรนี้นะครับอันนี้ ตัดจากดับนะครับอันนี้คือสูตรที่1นะครับก็คือมีหลัก4หลัก8หลัก9นะครับ9นี้ถ้ากลับหัวเป็น6ได้นะ ถ้ากลับหัวเป็น6ได้นะครับ ถ้า9กับ4ดับ10หน่วยนะครับ นี่ตัวที่ดำที่ผมทำเอาไว้นี่แหละนะครับ ท่านก็เอา85กับ แล้ว85นะ84 84แล้วกันเพราะว่าอันนี้48นะก็จะเป็น84แทน ตัวสีดำออกยากตัดออกได้นะเห็นไหมครับเนี่ยตัวสีดำนะ4ตัวครบล่างนะครับนี่ตัดจากดับนะครับดับไปแล้ว6ตัวนะเหลืออยู่4ตัวนะซึ่ง0 1 6นี่จะวินกันได้นะครับวินกันได้นะ แต่6มาหน่วยมากที่สุดนะใน4ตัวนี้นะครับรองก็คือ0กับ4นะครับ ทีนี้เลขเน้นบนล่างนะครับ1 6 6 1 6 0 6 5 6 4 6 8 6นี่คือเน้นบนล่างนะครับแต่ว่า86กับ56เนี่ย ท่านเอาไว้บนมากกว่านะครับเพราะว่า56กับ86ออกล่างยากนะครับท่านก็แต่ว่าท่านจะบนล่างแล้วแต่ท่านนะครบล่างสูตรใหม่นะครับ นี่ ได้4 6 9 0 1นะครับก็คือ6กับ9เหมือนกันนะก็อันนี้มี4ตัวอันนี้มี5ตัวนะครับ ทีนี้ร้อยบนทดสอบสูตรนี้นะ059นะหลักร้อยนะครับหลัก10บนก็คือ4 5 6 8ก็แต่ว่าเน้นไปที่5กับ8นะครับ หน่วยบนก็เหมือนกันนะครับ0 1 5 6สลับข้างกันเฉยๆนะครับ อันนี้ก็คือ10บนตัดดับแล้วเหลือ8เนี่ยมามากที่สุดนะ10บนนะรองก็คือ5กับ6นะ6นี่เผื่อ9กับหัวเท่านั้นแหละนะครับ ทีนี้หน่วยตัดแล้วเหลือก็คือ5มากที่สุดนะ5มาอันดับหนึ่งเลย รองก็คือ6กับ0 4กับ1นี่กันเหนียวนะครับ อันนี้ ท่านใดที่ช่วยค่าน้ำมันมาครับจะได้คู่โต๊ะทั้งวันแล้วที่ผมได้ไอ้720ที่ยิงได้720นะ มี720อยู่นะครับแต่ว่า ผมไม่ตัดออกนะครับนี่อันนี้ก็คืองวดนี้ที่จะมา3ตัวนะครับ ท่านใดที่ช่วยค่าน้ำมันหรือเดินทางมาผมจะไปเติมช่องกลางให้นะ เติมตัวกลางให้นะครับ ท่านก็จะได้3ตัวตรงโต๊ะนะครับอันนี้นะนี่นะ มีอยู่แค่นี้นะครับอันนี้คือคู่โต๊ะนะครับ แล้วก็นิมิตเทวดานะครับนิมิตเทวดาเนี่ยเห็นหลานชายนะครับ ออกตามนี้นะแต่ส่วนมากจะมี8นะครับ นะ10หน่วยมากกว่า100นะคือเห็นหลานชายชื่อป้อม นะชื่อป้อมมัน8อยู่แล้วเมื่อแล้วเห็นลุงชื่อจิตมี7นะเจ็ดตายไปแล้วเลยคือเป็น70เห็นแกแล้วออก70 74 76ทุกครั้ง79 4ตัว นะ ทีนี้เห็นกรอบรูปพระจิตนะบนหิ้งพระเคยออก ตามนี้นะครับ นะ9411945886นะครับ แล้วก็แฟนเห็นพ่อเขานะครับเคยออก84 94งวดนี้ออก84 94กับ84ล่างนะแล้วก็ออก67นะ68นะแต่งวดนี้ตามสูตรแล้วมันได้84 94 86มากสุดตามสูตรนะครับ นะ98นี่ก็ดูเชิงก่อนนะ ถ้าผมเป็นในหลวงร9กับพระแก้วค่อยซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้นิมิตได้เก็บ ใบไม้นะ จะออก856กับ956นะมากที่สุดนะถ้าเอานิมิตผมไปลุ้นนะครับถ้าไม่ต้องไปจำสูตรมากนักเอานิมิตนี่แหละนิมิตจะชัวร์นะเมื่อคราวแล้วเนี่ยเห็นพ่อ เรียกรถ chopper แหละนะครับ แต่35 36ดูเชิงก่อนว่า3ดับไหมนะครับผมก็เอาตามนิมิตนะแต่ว่า ถ้าสถิติเดิมมันออกตามนี้นะครับ เลขที่น่าลุ้นนะบอกไปแล้วนะครับ85 56 86 56เนี่ยเน้นบน นะ ส่วน16 06 46 40 42 49นี่บนล่างนะครับแต่ล่างมากกว่าบนนะอันนี้นะ อันสุดท้ายเนี่ยครับสำคัญมากทอดปลาเนื้ออ่อนในกระทะเคยออก685 586นะครับ มากสุดนานออก580นะ87 88นะครับแต่87นี่ผมทำสีดำมาไว้เผื่อไม่มานะครับ ก็ประมาณนี้ครับหลังหวยลาวออกเดี๋ยวผมจะส่ง ให้นะครับสำหรับท่านที่ ช่วยค่าเดินทางมาจะให้12ตัวนะครับแล้วก็ไปจับเอาเพราะว่านี่คือส่วนที่ฐานมันจะเป๊ะนะมันไม่ให้เคลื่อนหรอกนะ7งวด7ครั้งจะ หลุดครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังหวยออกเราพวกนี้แหละค่อยว่ากันนะครับ ส่วนท่านใดที่ ช่วยทางมาผมบอกไว้ประมาณ8รายนะครับก็คือบอก ตัวเน้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งอธิษฐานให้พรุ่งนี้นะครับท่านก็ไปจับเอาเหมือนคราวแล้วผมให้ไอ้307 327นั่นแหละเอาแล้วนะครับแต่ว่าหลักร้อยผิดไปนะครับแต่วันนี้ผมจะเผื่อผิดแต้มหนึ่งหลักร้อยนะครับจะเผื่อผิดแต้มหนึ่งให้นะครับเพราะว่าอธิษฐานจะต้องหลุด ไม่หลักหน่วยก็หลักร้อยหนึ่งแต้มนะครับคือเป็นสูตรตายตัวนะครับไม่มีอะไรเป๊ะนะครับขอบคุณครับ พรุ่งนี้หลังหวยลาวออกนะครับค่อยเจอกัน นะประมาณ พรุ่งนี้จะมาอัดคลิปหวยลาวนะครับก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ หลัง3 ทุ่มแล้วผมจะชี้แจง สูตรอธิษฐานมานะครับว่า ทำไม856ถึงเป็นหลัก10มากที่สุดนะครับ ซึ่งผมส่งเข้าไปในเฟซนะครับ เลขติดดับไป7ตัวแล้วนะครับงวดแล้วผมก็ส่งไปเลขติดดับ7ตัวนะหลัก10นะก็ไม่พลาดนะขอบคุณครับ